3. เลือกใช้เครื่องมือที่ถนัด ปุจฉา เราจะนำการเจริญสติไปใช้ในครอบครัวและสังคมได้อย่างไร หลวงพ่อวิสัชนา กรรมฐานทุกสายมุ่งสติปัฏฐานเป็นหลัก แต่เนื่องจากมีหลายทางที่จะไป สติปัฏฐานเป็นทางที่เดินไปคนเดียว วิธีการต่างๆ เป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้น เป้าหมายหลักคือ ต้องการลำเลียงสติสัมปชัญญะเข้าสู่จิต สติปัฏฐานซึ่งเปรียบเสมือนอาหารในจาน ส่วนวิธีการต่างๆของกรรมฐาน เปรียบเสมือนเครื่องมือที่จะใช้ตักอาหารในจาน วิธีใดก็ตามที่สามารถลำเลียงสติสัมปชัญญะเข้าสู่จิตได้ วิธีนั้นใช้ได้ถูกต้องหรือไม่ ก็แล้วแต่ของใครของมัน ความเข้าใจถูกต้องคือ สัมมาทิฏฐิในอริยมรรคมีองค์8 คือมีความเห็นถูกเป็นตัวนำ เบื้องต้นต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องเสียก่อน ปัญญามิจฉาทิฏฐิกลายเป็นโลภ โกรธ และหลง ปัญญาสัมมาทิฏฐิกลายเป็นศีล สมาธิ ปัญญา